ดีค่ะนักเรียนเป็นยังไงบ้างคะในช่วงสถานการณ์โควิดอยู่บ้านรู้สึกท้อไหมคะคงไม่ท้อเนาะคุณครูมีการนําเสนอให้นักเรียนมีความสนุกสนานเพลิดเพลินในายามที่ย้ายอยู่บ้านโดยให้นักเรียนได้ฝึกท่องสุดคูณอย่างง่ายๆโดยมีการท่องจาก เสียงเพลงแล้วก็นักเรียนสามารถนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองนะคะเดี๋ยวขอเชิญรับชมคลิปวิดีโอเสียงเพลงจาก youtube นะคะเชิญรับชมค่ะ 2 9 1เก้เป็น20 21, องสเดเป็น22 22, เป็น24สิบสี 36 67 42 68 48 69 54 60เป็น60 6ิเป็น66 6 哈哈，喜 ยังไงบ้างคะนักเรียนหลังจากได้รับชมเสร็จแล้วนะคะนักเรียนต้องท่องสุดคูณให้ได้นะคะถ้าอยากจะเป็นคนเก่งก็ต้องท่องสุดคูณให้ได้จนขึ้นใจเพื่อที่จะได้สามารถนำผลคูณมาตอบได้อย่างถูกต้องและรวดเร็วคะ่ะและสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือต้องขอขอบคุณคลิปวิดีโอจาก YouTube ที่ช่วยในเรื่องการเป็นสื่อการเรียนการสอนให้กับนักเรียนในครั้งนี้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ